สวัสดีค่ะ คนสวยโอเกนจะมาเที่ยวไหนนี่
สวนสัตว์
ฮะเอาใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่สวนสัตว์อะไรนะ ไร่ทองสมบูรณ์คลับ โคราช ปากซ่อง
ไปทางว่า
มาตะลุยกับออร์แกน
ไปใส่เนาะได้พัน
<laughs> แล้ว ทางเข้า ไปค่ะ ลุย let's go ไม่ต้องแลกไปเยอะเหมือนแจนเผื่อออกมาแบบเหนื่อยอย่างเงี้ย ไหน มีไอติมด้วยเหรอ โอ้นี่ มาดูดิ สวยไหม สวยหรือเปล่า นู่นมีม้าด้วยนะนุ่น
เขาไปนั่งเลย
สวย ไล่ทองสมบูรณ์ ปากช่อง โคราชด้วยค่ะพี่น้อง ค้นเข่า เด็กสูงไม่เกิน130เข้าฟรี ผู้ใหญ่ คนละ199 บาท มีเครื่องเล่นให้เล่นค่ะ มีเครื่องเล่น มีอาหาร มีเครื่องดื่ม มาตอนนี้แบบ ประมาณบ่าย 2แบบ ไม่แดดเลย ไม่ร้อน ฮะ หนูกลัวม้า <laughs> หนูกลัวม้าเลยเหรอ
เอาไหนมันตกใจเนี่ย นู่น
<laughs>
มองกล้องด้วยดิ
หันหน้ามาทางนี้นะ <laughs> ไม่เอา กลัว ไปเดินลุย
นี่ถือตรงปากแก้วไม่ค่อยเย็น
แบบ มืดๆคือจังพายุเขาจะว่าฝนบ่ตกด้วยค่ะ
ฝนตกค่ะคุณ
ตกไหมคะ <laughs> ฝนตกไหมคะ
มาถึงตอนเดินทางมา
ใช่ไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีร้านค้าร้านอะไรด้วยค่ะ เอาแกนหันหน้ามาดิ
จะไปไหนไปไหน
ฝนกับสีตก <laughs> เป็นมืดๆคือฝนสีตกนะคะนี่ เอาแกนชอบหรือเปล่า ลมเย็นสบายเลย
เนี่ยชอบคันนี้นี่ไง
โอ้สวยจัง
พี่ถ่ายรูปไว้เยอะๆนะ
เราค่อยไปเลือกเอาไง
แล้วไปส่งให้พี่ด้วยโอเคไหม เอาไปลง story
กี่ไร่นะน้องแจน
นักไร่หรอ
พันเหรอ
ไม่ ถูกว่า700หรือเปล่า
700 ไร่ พื้นที่ 700 ไร่ค่ะพี่น้อง
ไม่รู้ดิเดาไป
โอ้จะเป็นสะอ่อนแบบเย็นเด้
นู่นดูเขาอ่านบัมบัมบัมเล่นบัมน้ำไหนบัม
ไหนนู่นเหรอ
ไม่แต่รถบัมเนาะอันนี้ปั๊มเล่นน้ำ ว้าวโอเค
นะ คุณนะ
เขาก็เย็นดีแต่ว่า
เย็นเนาะ ขี่ไปไกลๆได้ไหมนี่แบบเย็นๆแบบเนี้ย ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้ว
ไปถึงไหนจ้า
ถึงแล้วต้องลง ต้องลงแล้วจ้ะ โอ้มีหอดหนวดแผนโบราณค่ะ มีของเล่นให้เล่น มีกระเช้า
หนูเตรียมจากโค้งหักศอกไปแล้วไปเบรกนะคะลูกค้าอย่ายื่นเท้าออกมาด้านนอกค่ะ หนูคือแล้วมือออกจากข้างทางนะคะจึงเข้าเส้นสีเขียวด้วยค่ะ
มีกระเช้าให้เล่น
วิ
<laughs> น่ากลัวจัง บาดเสียวเหรอ
โค้งด้านหน้าใต้และความเร็วนะคะ
นู่นนะ
ใช้เบรกก่อนเข้าโค้งด้วยนะคะโค้งด้านหน้าใช้
ฟ้าก็ร้องบึ้มบึ้มแล้วเด้อ
เบรกแล้วค่อยๆหักแฮนด์เลี้ยวลง
หนูกล้าขี่ไหม
เส้นทางด้านหน้า
กลัวไหม
แล้วค่ะลูกค้าเปิดเบรกไหลแรง
จะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าแล้วเด้อล่าสุด
หัวใจเต้นหน่อย
หัวใจเต้นรอแล้ว เราจะไปชมวิว ไร่สมบูรณ์กัน หนูดี หนูดี หนูดีใหญ่ <laughs> ไปแล้วนุน จะล่องไปแล้วจ้า เราจะลอยฟ้าไปแล้วจ้า let's go จ้าโอ้ตุ๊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 โอ้ยอย่าใกล้เธอเลยดินี่ <laughs> มาเคยขี่ยังสูงกว่านี้เธอได้นี่ สูงสุดกับสิงสาสวรรค์ด้วยนี่เด้อ ดูเนี่ย โอแกนโอแกนโอแกนไปแล้ว
แกนไม่กลัวเลยเว้ยโอ
โอแกนไม่กลัวอะไรเลยโอแกนนะ เออ แต่ว่าวิวมันสวยจริง ๆ เนาะ
นั่งดีๆลูก
จับดีๆนะ จะมา bye bye อีก <laughs> จับดีๆ โอ้ยเย็น เย็นจัง โอ้โอ้เพิ่นบอกว่าให้ขี่รถอันนี้ลงไปกลับขึ้นมาจังได้ขี่กระเซ้าจังได้เล่นสองอย่าง โอ้ <laughs> เย็นไหม ตึ๊ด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 ไป โอ้ยเย็นจังเลย เย็นมากเลย เสียงนกห้องนะ โอ้ขี่ได้โดนอยู่ตัวนี้พูดหนาลงไปหอดวัด พูดนะ เสลาอันนั้นสองคนนั้นก็น่าลงมาแทนขี่รถนี่ เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ กระเช้าลอยฟ้า ทั้งยำทั้งอย่างกี้ พุ่นอันนั้นคือซิวแต่ผุ่นยังยังพุ่นอ่ะ
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อยนั่นชิวๆข้างหน้าน่ะ พี่แอบ๊ายบาย
กำเบรกกำเบรก เบาๆลงเบาๆ
เออ ไหนล่ะหนูดีเด้นู่นวูดมาแล้ว
เบาๆกำเบรกไว้
ถ่ายรูปค่ะไม่ต้องมาแอป Y2K อะไรอย่างนี้ อันนี้คือรอบวน โอ้อันนั้นลงปลันเป็นห่วยปะค่ะ
อืม
โอ้คุณนะ
อืม
เป็นห่วย ห้วยน้องคลองบึง รอบกลับแล้วอันนี้เมื่อกี้รอบลง
สองหลังก็ต้องเดินมาขึ้นตรงนั้น
ภูเขาไง อ๋อนี่บ่ค่ะ
อืม
มาขึ้นโอ้คุณขึ้นทางบันไดคุณติ โอ้คุณเดวิ่งแล้วเร็ววิ่งแล้วเร็วคุณ สองนางงาม
ไปขึ้นทางโน้นลูก
อะไรนะ <laughs> รอดยังเกาะรูท <laughs> สนุกไหมหนูดี เอาอีกหรือเปล่า ฮะ ฮะ
อ่า
มันเลยโค้งบ่
อ่าเนี่ยขึ้น เอาเลยครับ เอาขึ้นลงมายืนรอ
ยืนเลขสอง
ยืนข้างหลังยืนข้างหลังลูก
เอาข้างหลังใส่คือจังนั่งเก้าอี้ไหมลูก
แล้วก็ปิดลงด้วยเด้อลูก
เล่นอะไรต่อคะแกน
อะไรวะ
เมื่อกี้ขี่อะไรนะกระเช้าลอยฟ้า
กระเช้า
สนุกไหม กลัวไหม
ไม่ถูก
อู้ทำไมไม่
ว่า
<laughs> ทำไมไม่กลัว
มาอีกหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
ทำไมไม่กลัวจังเลยล่ะ
ถ้ามาอีกก็จะให้สูงขึ้นนะลดน้ำหนักลงนะ มันถึงจะฟรีนะ
<laughs> 103 103สูง130 ฟีดิ
อะไรจะพอดีป่านนั้น อะไรหนูจะพอดีป่านนั้น
เหมาะกับการมาเดินแบบนี้มาก
ว่าจะซื้อมาให้แม่อยู่
มันไม่เจ็บ โอ้ยอยากเรียนล่องแกงมาท่านี่เขาจะให้เรียนมอนอมานี่เนาะ ร้านกาแฟลางเขาเหรอ อะไรใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า นั่นเหรอ อันนี้คือโซนล่องแก่งค่ะล่องแก่งล่องแก่ง ไง ภูเขา เออ
อย่าไปอย่าไป
โอ้เย็นเด้ ระวังตกนะนั่นแบบหิมหิมนะหิมหิม
เดี๋ยวมาอีกไหมกลัวไหม ถ้าร้อนคุณจะได้แห้ง
เปียกหมดแล้วไปเล่นไอ้นั่นมาไม่ได้ถ่ายเลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อะไรนะเขาเรียกอะไรเมื่อกี้ที่เราเล่นนะ
ลองแกะ
ล่องแก่ง โอ้โห
ถ้าเรามาวันเสาร์ที่นั่น